สวัสดีเพื่อนชาวเกม Zenless Zone Zero ทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel แล้วก็ในคลิปนี้เราจะมาไกด์รีวิว test ตัวละคร Lucia ตัวละครตัวใหม่ประจำ patch สองจุดสาม เนาะบอกเลยว่าตัวของน้องเนี่ยคือพิเศษมาก มาเป็นตัวละคร support แล้วก็เฉพาะทางของทีมสายตัดสะบันเรียกได้ว่าใครเป็น main สายนี้พลาดไม่ได้ฮะคือน้องเนี่ย buff เยอะมี damage นอกสนามด้วย และแถมเล่นง่ายมากอีกด้วยฮะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เราจะมาไกด์กันแบบครบถ้วนเลย skill mechanic ของตัวละครรวมไปถึงฮะแนวทางการเล่นการจัดทีม แล้วก็การปั้นตัวละครด้วย ใส่ W-Engine อันไหน ใส่แผ่นดิสอะไรทำเสร็จอะไรจะเก่งมากสุดสำหรับตัวของน้อง Lucia เนาะก่อนไปชมกันก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ไปชมมาเลยฮะสำหรับในส่วนอย่างแรกเลยนะครับผมพามาดูกันที่จุดเด่นของตัวละคร Lucia กันเนาะตัวของน้องเนี่ยจะมาเป็นตัวละครสาย support ธาตุอีเทอร์จุดเด่นเลยของตัวน้องเนี่ยจะเป็นตัวละคร buff เฉพาะทางของทีมสายตัดสะบั้นเนาะแล้วก็ตัวของน้องเนี่ยจะมี buff ที่เยอะมาก รวมไปถึงฮะสามารถทำ damage ได้ในส่วนของนอกสนามด้วยเป็น damage aftershock ฮะแล้วก็ตรงนี้ตัวของน้องเนี่ยเป็นตัวละครที่เล่นง่าย ตามภาษาตัวละคร support rank S อยู่แล้ว คือมันจะเล่นค่อนข้างง่าย mechanic ไม่ได้ซับซ้อนอะไรวุ่นวายฮะ แต่ว่าเราจะเน้นเฉพาะทางเลย ลงในทีมของสายตัดสะบั้นเท่านั้น ในทีมอื่นเนี่ยจะใช้ buff ได้ไม่คุ้ม และก็ไม่เหมาะแล้วเนาะ ทีนี้ถัดมาฮะ ผมพามาดูที่เรื่องของ buff กันบ้าง ตัวของ Lucia เนี่ยมี buff อะไรบ้าง ในส่วนของน้องนะฮะ เริ่มดูกันที่ buff อันแรกเลย เรียกว่า buff เยอะมาก จะไปร่างของ buff ค่า Sheer Force ฮะ มากสุดถึง เก้าร้อย หน่วย ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก เราเนี่ยจำเป็นต้องทำ Max เอช พี ให้ได้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ขึ้นไปฮะ ที่หน้า stat เนาะ เราจะได้ buff แล้วง่ายๆ เก้าร้อย หน่วย Sheer Force ถือว่าค่อนข้างเยอะมาก ถัดมาจะเป็นการ buff ค่า Crit Damage อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวของ Core Passive Skill เรื่องการจัดทีมให้ตรงเนาะ ก็ได้มาแล้วง่ายๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ ถัดไปจะมีการ buff ในส่วนของโบนัส damage ด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ได้ง่ายเช่นเดียวกันฮะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ buff Max เอช พี อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถ buff ได้ทั้งปาร์ตี้เลยเนาะ เท่ากับว่าถ้าเกิดเราเล่นฮะปาร์ตี้ที่เป็นสายตัดสะบั้นซึ่งใช้เลือดอยู่แล้ว ก็จะคุ้มค่ามาก แค่นี้ยังไม่หมดฮะ ulti ของตัวน้องเนี่ยยังสามารถเสริม damage ได้ แล้วก็จะมีการวางวง heal ได้ในวง heal ด้วย อันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีฮะ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการ buff ตัวเองแล้ว แล้วก็เป็นการเสริม damage นอกสนามเนาะ ถึงแม้ว่าจะไม่แรง แต่ว่าช่วยทำ damage เพิ่มเติมได้ ช่วย stun บอลได้ ก็ถือว่ามีประโยชน์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ buff โหดมากๆแล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่ skill mechanic ของตัวน้อง Lucia กันเอาแบบสั้นๆเข้าใจง่ายแล้วกันฮะ gameplay หลักเลยของตัวน้องเนี่ยจะมีการเล่นเกี่ยวกับการเก็บเกจใต้หลอด เอช พี ฮะเราจำเป็นต้องเก็บให้เต็มเพราะว่าเรื่องของ damage เรื่องของ buff เนี่ยเราใช้เกจตรงนี้ทั้งหมดเลยฮะวิธีการดูง่ายมากถ้าเกิดว่าเกจเต็มแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นสีม่วงถ้าเกจยังไม่เต็มมันจะเป็นสีฟ้าฮะเวลามันเต็มแล้วเนี่ยเราสามารถ Quick Exit ฮะไปหาตัวละคร ดี พี เอส สลับตัวออกได้เลยง่ายๆเท่านี้ถือว่าจบแล้วและตัวของน้องเนี่ยก็จะ buff ได้จะนอกสนามได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นฮะวิธีการเก็บเกจฮะง่ายๆได้หลายวิธีซึ่งเกจเนี่ยจะเก็บเต็มอยู่ที่หนึ่งร้อยแต้มเนาะวิธีแรกฮะเข้าสนามตามปกติเราจะได้มาอยู่แล้วหรือว่าเราใช้การโจมตีปกติไปถึงขั้นที่ห้าเนี่ยเราก็จะได้เหมือนกันการใช้ skill อี เอ็กซ์ แบบเสียพลังงานหรือว่าการใช้งานท่าไม่ตายเนี่ยอันนี้ก็ได้ซึ่งท่าไม่ตายฮะมันจะมีความพิเศษอยู่ถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานท่าไม่ตายตอนหลอดสีฟ้าเนี่ยหลอดเราจะเต็มเลยทันทีแต่ถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานท่าไม่ตายตอนเป็นหลอดสีม่วงเนี่ยมันจะยังไม่เติมเกจฮะมันต้องรอเกจหมดก่อนพอเกจหมดแล้วมันจะเติมให้หนึ่งร้อยเต็มเลยทันทีแบบอัตโนมัติด้วยถัดไปก็จะเป็นการ Chain Attack หรือว่าพวก Quick Exit Support จู่โจมหลบหลีกสวนกลับเนี่ยก็คือได้ตัวของเกจตรงนี้ทั้งหมดเลยฮะแต่ว่าก็จะมีข้อควรระวังอยู่ฮะเราสามารถเก็บเกจเพิ่มได้ตอนที่ยังเป็นหลอดสีฟ้าเท่านั้นถ้าเกิดว่าเป็นหลอดสีม่วงเนี่ยมันจะไม่เพิ่มแล้วต้องรอจนกว่าฮะเราจะออกสถานะนี้ให้มันกลายเป็นหลอดสีฟ้าก่อนจึงจะสามารถเก็บเพิ่มได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะฮะซึ่งในส่วนถัดมานะฮะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการเก็บเกจจนเต็มแล้วน้องเข้าสู่สถานะพิเศษทันทีเลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถสลับตัวออกนอกสนามได้เรียบร้อยแล้วฮะตัวของน้องเนี่ยจะมีการโจมตีเป็น damage Aftershock นอกสนามแปดวิหนึ่งครั้งแปดวิหนึ่งครั้งฮะแล้วก็จะมีการเสริม damage ให้ท่าของตัวเองเนี่ยมี damage ที่แรงมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ว่าก็จะไม่ได้แรงมากถือว่าพอช่วยเสริม damage ได้จากนอกสนามเนาะแล้วก็จะมีการฮะใช้เกจลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆยันหมดอะไรประมาณนี้ฮะรวมไปถึงเรื่องการแจก buff เนี่ยเราแจกจากไทยด้วยเพียงแค่น้องเนี่ยออกมาโจมตีจากนอกสนามก็จะเป็นการแจก buff ต่อระยะเวลา buff เรียบร้อยแล้วทั้งหมดครบจบไปเลยนะฮะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่เงื่อนไขการจัดทีมเพื่อเอา buff core skill passive กันบ้างอันนี้ก็ง่ายๆเลยเราเนี่ยจำเป็นฮะต้องจัดทีมให้มีสายตัดสะบั้นหรือสาย stun อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในทีมฮะซึ่งตัวของน้องเนี่ยเป็นตัวละคร support buff เฉพาะทางของสายตัดสะบั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฮะเราต้องใส่ตัวละคร ดี พี เอส สายนี้ยังไงเนี่ยมันครบ passive ได้แน่ๆง่ายๆอยู่แล้วแล้วพอเราจัดทีมครบฮะเราจะได้ค่า crit damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งปาร์ตี้ ถือว่าค่อนข้างง่ายมากๆเนาะในส่วนของตรงนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาคุยถึงแนวทางการเล่นวิธีการกด combo ของน้อง Lucia ตอนเล่นจริงกันบ้าง บอกว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ง่ายมากฮะคอนเซปต์เลยคือเราจะเน้นจากการเก็บเกจของตัวน้องก่อนเป็นหลักเลยฮะวิธีการเก็บง่ายๆฮะให้เราเนี่ยกดใช้งาน skill แบบเสียพลังงาน แล้วก็ให้ทำการฮะกดโจมตีปกติต่อ เพราะว่าเราเนี่ยหลังจากกดใช้งาน skill แบบพิเศษเสียพลังงานแล้วนะฮะเราสามารถกดโจมตีปกติเป็นขั้นที่ห้าได้เลย มันจะเก็บเกจไวมาก ใช้เวลามัน สองถึงสาม วิ แล้วมันก็จะขึ้นฮะเป็น Quick Assist ไปที่ตัวละคร ดี พี เอส แล้วก็สลับตัวออกฮะไปเล่นตัวละคร damage ยาวๆได้เลย แค่นี้ถือว่าจบแล้ว น้องเนี่ยใช้เวลา setup ที่สั้นมาก แล้วก็ง่ายมากฮะถ้าไปเรื่องการกดก็ประมาณนี้ฮะสลับมาที่ตัวของ Lucia ก่อน กด skill อี เอ็กซ์ แบบเสียพลังงาน ตามด้วยตีปกติ มันจะได้ขั้นที่ห้าต่อทันทีเลย หลังจากนั้นฮะมันจะขึ้นปุ่ม Quick Assist ไปที่ตัว ดี พี เอส แล้วก็สลับตัวฮะไปที่ตัวละคร damage เล่นตัวละคร damage ยาวๆได้เลยฮะ และให้เราสังเกตฮะตัวของหลอดเนาะเกจใต้หลอดเลือดของน้องฮะถ้าเกิดว่าหลอดมันหมดแล้ว มันกลายเป็นสีฟ้าแล้วฮะให้เราสลับออกมาทำแบบเดิมใหม่ฮะกดจ่าย skill ตีปกติ แล้วก็สลับตัวออก setup ง่ายๆมัน สองถึงสาม วินานๆครั้ง ถือว่าครบจบแล้วฮะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมี ulti หรือว่ามีท่าไม้ตาย เราสามารถสลับออกมากดใช้งานท่าไม้ตายเพื่อ burst ได้ฮะถ้าเกิดว่าเรากดใช้งานตอนเป็นหลอดฟ้าเนี่ยมันเต็มเลยอยู่แล้ว ถ้ากดตอนเป็นหลอดม่วงเนี่ยพอหลอดม่วงอันนี้หมดเนี่ยมาเติมใหม่อัตโนมัติ ผมก็มองว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว ที่เหลือก็ให้เราฮะเป็นตัวละคร damage ไป ตัวของน้องก็จะนอกสนามต่อระยะเวลา buff ได้อัตโนมัติเป็น auto อยู่แล้วนะฮะเรียกได้ว่าชิลๆง่ายมากๆเนาะแล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพามาดูที่เรื่องของการ buff กันบ้าง ตัวของน้องเนี่ยที่เห็นว่า buff เยอะขนาดนี้ มันแรงขึ้นจากทีมเก่าขนาดไหนฮะผมจะลองมาเทียบคร่าวๆพอเห็นภาพแล้วกันเนาะผมจะใช้ไปที่ทีมตัวของยี่ชวน แล้วก็น้องฟูฟูเป็นหลักฮะแล้วก็เทียบกันเลยกับตัวของ buff เก่าที่ใช้เป็นตัวของแอสซ่าเหยากับตัวของน้องเนี่ย support เหมือนกันแรงขึ้นแค่ไหนฮะสังเกตตรงนี้เลยที่ชาชาร์จโจมตีของตัวอาจารย์ยี่ชวนเนาะ buff ครบหมดแล้วฮะของตัว Lucia เนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น ประมาณนี้ระเบิดครั้งท้ายเนี่ยได้ประมาณ สี่หมื่น กว่าถือว่าค่อนข้างแรงฮะเพราะว่าที่จริงแล้วมันมีหลายฮิตมากเนาะทีนี้ฮะเราไปดูที่ของแอสซ่าเหยา buff ครบแล้วเหมือนกันฮะทั้งหมดทั้งมวลเลยได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ฮิตระเบิดเนี่ยได้ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน เท่ากับว่ามันแรงขึ้นเป็นหมื่นเลยฮะต่อฮิตด้วยแล้วท่านี้เนี่ยมันมีหลายฮิตพอแล้วเนี่ยเล่นจริงฮะ damage จะฉีกกันค่อนข้างเยอะอย่างเช่นตอนที่ผมเนี่ยเล่นในโหมดศึกวิกฤตฮะแต้มห่างกันค่อนข้างเยอะเลยของผมเนี่ยได้มาสัก สี่หมื่น กว่าแต้มที่ตัวของน้อง Lucia เนาะแต่เหยาเนี่ยได้ สามหมื่น ปลายๆห่างกันประมาณ สี่ ถึงห้าพัน ได้เลย ก็ถือว่าห่างกันพอสมควรฮะ แถมตัวของน้องเนี่ยเล่นได้ง่ายมากๆด้วย เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะอัปเกรดทีมเดิมเป็น main สายนี้อยู่ บอกเลยว่าเปิดมาเลยฮะ น้อง buff แรงมาก buff โหดมาก เห็นผลแน่นอนเนาะ แล้วก็ในส่วนหัวข้อต่อไปนะฮะ เราจะมาคุยถึงแนวทางการจัดทีมกันบ้าง ซึ่งแน่นอนฮะ ตัวของน้องเนี่ยเน้นเล่นกับตัวละครสายตัดสะบั้นเป็นหลักเท่านั้นเลยฮะ ใครที่มีตัว damage สายนี้คือไปได้หมดเลย ซึ่งในเกมตอนนี้เนี่ยมันยังมีค่อนข้างน้อยฮะ ทีมแรกเลยเป็นทีมตัวของอาจารย์ยี่ชวน จูฟูฟู แล้วก็ตัวของน้อง Lucia เนาะ บอกเลยว่าทีมนี้เป็นทีมที่เก่งมาก โหดมาก damage ล้น แล้วก็มันเล่นง่ายฮะ เราโฟกัสเล่นแค่ตัวของอาจารย์ยี่ชวนเป็นหลักด้วย ตัวอื่นเนี่ยก็นานๆฮะ ฟูฟูก็สลับมากด skill ทีนึง น้องพอเกจหมดก็สลับออกมากด skill ทีนึงเติมเกจก็คือเล่นง่ายมาก เล่นประมาณนี้ แถม damage ก็จะค่อนข้างพุ่งด้วย ซึ่งทีมนี้เนี่ยใครที่มีตัวของน้องฟูฟูเนี่ยสามารถใช้ตัวละครอื่นได้นะฮะ เช่นตัวของแพนด้า อโป อันนี้ก็ใช้งานได้ หรือว่าเป็นตัวของทิกเกอร์ก็พอใช้งานได้ฮะ หรือว่าตัวละคร rank A อื่นเนี่ย อย่างเช่นพาวค่า ถ้าเกิดใครมี เอ็ม หก แม้ใช้งานยากหน่อย แต่ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ก็เชียร์ว่าใครที่ไม่มีฟูฟู ใช้เป็นตัวของอโปแพนด้าเนี่ยก็จะง่ายที่สุดแล้วนะฮะ ถัดมาอีกทีมหนึ่งอันนี้ก็เป็นสายตัดสะบั้นแล้วก็เป็น rank A ด้วยหลายคนเนี่ยน่าจะพอมีถ้าเกิดปลดตัวของ Lucia ตู้นี้เนาะก็คือตัวของ Manato ฮะ Manato บอกเลยว่าเล่นมันมากเล่นสนุกมากแล้วท่าพี่แกก็เท่มากๆฮะซึ่งเป็นสายตัดสะบั้นก็จะเหมาะมากกับทีมนี้ฮะเหมือนเดิมเลยใครที่ไม่มีตัวของน้องฟูฟูเนี่ยใช้ตัวละครอื่นได้ฮะใช้อโปแทนได้ซึ่งตัวของ support ก็สามารถใช้ตัวของน้อง Lucia ไปได้เลยคือเหมาะสุดดีสุดแล้วก็แรงสุดไปแล้วฮะซึ่งตัวนี้เนี่ย Manato ผมไม่ได้อัพสุดด้วยไม่ได้อัพเต็มด้วยถ้าเกิดว่าใครมี เอ็ม หก M เยอะกว่านี้อัพมาสุดปั้นมาเต็มเนี่ยบอกเลยว่าเก่งแล้วก็แรงมากกว่านี้อย่างแน่นอนฮะซึ่งปัจจุบันเราจะมีแค่สองตัวเท่านั้นสำหรับสายตัดสะบั้นเนาะก็คือมีแค่ยี่ชวนกับ Manato ณตอนนี้แต่ว่าอนาคตฮะสำหรับใครที่รอตัวละครใหม่อนาคตก็เล่นได้เหมือนกันอย่างเช่นตัวของ Yidhari เจหมึกที่จะมาครึ่งหลังเนี่ยก็เหมาะมากเล่นคู่ด้วยกันได้ก็คือเล่นทีมคล้ายๆประมาณนี้ได้เลยหรือว่าใครจะรอฮะพี่หุ่นสุดเท่พี่ปันเย่ของเราเนี่ยก็ดิสมาแล้วนะฮะเป็นตัวของสายตัดสะบั้นธาตุไฟเหมือนกันใครรอพี่แกอยู่ก็บอกเลยว่าตัวของน้อง Lucia เนี่ยคือได้ใช้แน่ๆแน่นอนฮะสำหรับสายตัดสะบั้นภาพรวมก็จะมีประมาณสี่ตัวถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เป็นช่องว่างอยู่เนี่ยใช้งานได้หลายตัวเลยฮะเป็นตัวของน้องจูฟูฟูน่าจะดีสุดแล้วนะตอนนี้ฮะแล้วก็เป็นตัวของอโปใครที่มีแรง A ไม่มีฟูฟูเนี่ยสามารถใช้งานได้พวกทิกเกอร์พวกเจพาวคร่าหรือว่าไลเตอร์ถ้าเกิดว่าตัว damage เราเป็นตัวธาตุไฟ ผมก็มองว่าพอใช้งานได้เช่นเดียวกันฮะ หรือว่าตัวละครใหม่ที่เขา diff มาสายตั้งกายภาพเนี่ย ก็อาจจะเอามาเล่นเพิ่มเติมกับตีได้เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะคร่าวๆเรื่องการจัดทีมก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ เอาเป็นว่าใครจะเอาไปเล่นกับสายตัดสะบั้นใส่ตัวของน้อง Lucia เข้าไปได้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะ เรามาดูที่แนวทางการปั้นตัวของน้อง Lucia กัน เริ่มดูที่ค่าสำคัญฮะ แน่นอนสำคัญสุดเลย number one ฮะ ในส่วนของค่า เอช พี เราควรทำให้ได้สูงสุดเท่าที่จะทำได้ อย่างน้อยๆเนี่ย เราควรจะเกิน สองหมื่นสี่พัน ฮะ หรือใครไม่ถึงจริง เอาสักประมาณ สองหมื่นสามพัน แบบผมก็ได้ ก็แจก buff ได้เกือบเต็มแล้ว ใครอยากได้เต็มต้องทำ สองหมื่นสี่พัน ขึ้นไปเนาะ ที่เหลือก็แล้วแต่เลยฮะ จะมี เอ ที เค มีค่าขี้ลงค่าขี้เหล็กขี้ damage จะไม่มีก็ได้ ขอแค่เลือดเราเยอะที่สุดเกิน สองหมื่นสี่พัน ได้ ถือว่าครบจบแล้ว ที่เหลือก็จะไปลงค่าฟื้นฟูพลังงานก็ได้ฮะ ทีนี้ถัดมาในส่วนของสกิลสำคัญเลยฮะ เราควรอัพสกิล F ตรงนี้ให้เต็มเนาะ มันมีเรื่องของการ buff ด้วย มี stat ด้วย เราควรอัพให้เต็มอยู่แล้ว ถัดมาฮะก็คือไปในส่วนของสกิล อี เอ็กซ์ แบบเสียพลังงาน เราใช้ท่านี้ค่อนข้างบ่อย แล้วก็ตัวคูณ buff ค่า Sheer Force ฮะ อยู่ที่ตรงนี้ด้วย เราควรจะอัพให้เต็ม ลงมงได้ก็คือลงมงมาเลยฮะ ถัดไปก็จะเป็นสกิล chain เนาะ สกิล ulti ฮะ ส่วนที่เหลือเนี่ย พวกตีปกติ พวกหลบหลีกสวนกลับ พวก dash เนี่ย ก็เอาพอประมาณฮะ เวลหกได้ เวลแปดได้ อะไรประมาณนี้ เน้นอัพแค่สกิล F แล้วก็สกิลต่อสู้ อี เอ็กซ์ เป็นพิเศษ แล้วก็ ulti สามสกิลนี้ถือว่าครบจบ แล้วก็ใช้งานได้แล้วนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะครับผมพามาดูที่อาวุธ W-Engine กันบ้าง แน่นอนเลยใส่ประจำตัวเนี่ย คือมันดีสุดแรงสุดอยู่แล้ว เพราะว่าออฟลองเนี่ยเราได้ไปในส่วนของค่า เอช พี ได้เลือดด้วย เราทำ stat ฮะให้ถึง สองหมื่นสี่พัน ได้ง่ายมากขึ้น แถมเอฟเฟกต์เนี่ยมี buff ค่อนข้างเยอะเลย ช่วยเรื่องพลังงานด้วย ช่วยการ buff ความเสียหายให้กับเพื่อนด้วย แล้วก็ buff เลือดให้กับทั้งตีด้วย ซึ่งสายตัดสะบันเนี่ยสเกลมันตาม เอช พี ทั้งหมดเลย เพราะเนี่ยเราจะรับ buff แบบเต็มๆเลยฮะจากตรงนี้ ประจำตัวถือว่าค่อนข้างดี แต่ว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ฮะ เพราะว่าเราสามารถทำ buff เต็มได้ แม้จะไม่ใส่ประจำตัวก็ตามฮะ เพราะนั้นใครไม่ได้เปิดเนี่ยตามภาพเลยฮะ แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ใส่ไปด้านของ W-Engine ของลินนะก็พอได้สำหรับใครที่มีแล้วก็ทำเลือดที่แผ่นดิสครบแล้วเนี่ย ก็ถือว่าพอใช้งานได้ หรือว่าใครจะใช้เป็นสี่ดาวฮะ พวกของประจำตัวลูซี่ อันนี้คือเหมาะมากดีมาก ผมก็ใช้อยู่นะฮะ หรือว่าใช้เป็นของนิโคร อันนี้ก็ได้ แต่ว่าใช้งานได้ค่อนข้างยากเนาะ ก็เชียร์ว่าถ้าเกิดว่าเป็น rank A สี่ดาวเนี่ย ใช้ของลูซี่ก็น่าจะเหมาะมากที่สุดฮะ หรือว่าเราเนี่ยเป็นคนเติม บี พี จะใช้ของ บี พี ก็พอใช้งานได้ แล้วก็สุดท้ายฮะ ใครที่มีปัญหาด้านการทำ stat สุดท้ายเนี่ยมันทำเลือดมันไปไม่ถึงจริงๆ เราต้องการใช้ W-Engine ช่วยเนี่ย เราใช้ฮะอันนี้ได้เป็นอันสามดาว ออฟลองเนี่ยมันให้เป็นค่า เอช พี เหมือนกัน ถ้าไปแล้วฮะสามารถบิวค่าเลือดเพื่อแจกค่า Sheer Force เนี่ยได้เต็มได้ ก็เราเชียร์เป็นประมาณนี้จะเหมาะที่สุดฮะก็เชียร์ว่าประจำตัวใครที่มีงบ ส่วนใครที่ไม่ได้มีงบไม่ได้กล่าวเปิดเนี่ยเป็นทางด้านของลูซี่ถ้าเสร็จไม่ไหวจริง ก็ใช้เป็น สาม ดาวไปเลยประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะเรามาดูที่การใส่แผ่นดิสแบบเป็นเซตก่อนเลยเซตสี่ชิ้นเนี่ยผมเชียร์นะฮะที่เซต Moonlight เซตใหม่ฮะอันนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะเพราะว่าได้ค่าพลังงานด้วย แล้วก็จ่าย skill อี เอ็กซ์ ค่อนข้างบ่อยฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่อันนี้และมีการจ่าย skill อี เอ็กซ์ สกิล Ultimate เนี่ยมันจะรับ buff ด้วย ซึ่งระยะเวลาเนี่ยเราต่อ buff ได้สบายๆแล้วกดค่อนข้างบ่อยเพื่อเติมเกจอยู่แล้ว อันนี้ถือว่าค่อนข้างเหมาะที่สุดเลยถัดมาฮะสองชิ้นเนี่ยผมเชียร์ว่าให้ใส่เป็นของยุนกุย เพราะว่ามันจะได้เลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เราจำเป็นฮะต้องทำเลือดให้ถึง ซึ่งเลือดเราเนี่ยมันใช้ซับค่อนข้างเยอะทำค่อนข้างยากด้วยก็เชียร์ว่าควรจะเป็น สอง ชิ้นอันนี้ แล้วก็ สี่ ชิ้นอันนี้ เท่านั้นเลยเป็น Best in Slot ถือว่าดีสุดแล้วก็เหมาะสุดแล้วนะฮะ แล้วก็ถัดมานะฮะเรามาดูที่ออฟหลักของแผ่นดิสกันบ้าง แน่นอนฮะช่อง สี่ ห้า และก็ หก เนี่ยเราจะเป็นต้องใส่เป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดเลยฮะ ไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครมีหน้าของประจำตัวมันมีเลือดช่วยแล้ว สามารถเปลี่ยนฮะแผ่นที่ช่องสุดท้ายเนี่ยเป็นพลังงานได้ หรือว่าเราฮะอยากจะเอาคริลง cri rate นิดนึง สามารถเปลี่ยนแผ่นนี้เนี่ยเป็นในส่วนของ cri rate ได้ ถ้าเกิดว่าใครใส่ไปหน้าของประจำตัวเนาะ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ใส่ประจำตัวเลือดเราจะค่อนข้างขาดเยอะฮะก็ควรจะใส่เป็น เอช พี เอช พี เอช พี ทั้งหมดเลยฮะ แล้วก็ออฟรองเราจำเป็นฮะต้องหาข้างในติดเป็น เอช พี เปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอช พี ที่เป็นแฟตเลือดธรรมดาเนี่ยควรจะติดให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เยอะได้ฮะ อย่างผมเนี่ยก็ติดค่อนข้างหลากหลายซับเหมือนกัน ก็ยังไม่ถึงฮะ ได้แค่เกือบเกือบประมาณ สองหมื่นสามพัน เท่านั้น ก็เชียร์ว่าติดให้ได้เยอะสุดเท่าที่เยอะได้เลย โฟกัสไปที่เลือดอย่างเดียวเลยฮะ ขอแค่มันเกิน สองหมื่นสี่พัน หรืออย่างน้อยฮะสัก สองหมื่นสามพัน กว่าๆก็ได้เนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ใครครบแล้วจะไปเติมพลังงาน จะไปลงค่าคงค่าครี อันนี้ก็แล้วแต่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนต่อไปนะฮะผมพาไปที่การเลือกใช้งานตัวของบังบูกันบ้าง ซึ่งบังบูเนี่ยเอาจริงแล้ว เราไม่ได้ซีเรียสมากฮะ ใช้ตัวละครบังบูตัวไหนก็ได้ ขอแค่เหมาะกับตี้เหมาะกับทีมเราฮะ ซึ่งทีมเราเนี่ยสายตัดสะบั้นมันก็มีมาเยอะเนาะ อย่างเช่นใครเล่นตี้เป็นอาจารย์ยี่ชวน ฟูฟู หรือว่าอาโปประมาณนี้เนี่ยเราก็ใช้งานฮะเป็นบังบูตัวนี้เลย หรือใครไปเล่นตัวของ Manato หรือว่าตัวของตู้ครึ่งหลัง ก็เป็นบางบูตัวนี้ได้เลยเช่นเดียวกัน ก็เชียร์ว่าเป็นหนึ่งในสองตัวนี้ จะใช้งานกับตี้สายตัดสะบั้นที่มีอยู่ค่อนข้างบ่อยฮะ นอกจากนี้ก็แล้วแต่ใช้ตัวไหนก็ได้นะฮะ สรุปภาพเลยฮะกับตัวของน้อง Lucia ผมมองว่าเป็นตัวละครที่น่าเปิดมาก เพราะตัวของน้องเนี่ย buff เยอะฮะ buff Sheer Force ได้ โบนัสเสียหายได้ buff ค่า cri damage buff เลือดได้มี heal ด้วย แล้วก็นอกสนามเสริม damage ได้อีก คือเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องมาก โดยเฉพาะใครจะเอาไปเล่นกับทีมสายตัดสะบั้นใครเป็น main สายตัดสะบั้นอยากเล่นทีมนี้กำลังทำทีมนี้อยู่ บอกว่าตัวของน้อง Lucia เนี่ยคือพลาดไม่ได้ฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้ตัวละครที่เป็นสายตัดสะบั้นเนี่ยแม้จะมีไม่เยอะ มันจะมีแค่อาจารย์ยี่ชวน ตัวของ Manato แล้วก็ตัวของ Yidhari ในส่วนของครึ่งหลังฮะ แต่อนาคตเนี่ยก็จะมีเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็คือพี่ปันเย่ ก็เรียกได้ว่ามี สี่ ตัวแล้ว สี่ ดี พี เอส แล้ว แค่นี้ผมมองว่าก็ใช้งานคุ้มค่านะฮะ ใครเป็น main สายนี้ ใครกำลังจะเปิดสายนี้อยู่ สามารถเปิดฮะต่อน้อง Lucia ได้เลย ใช้งานง่าย buff โหด buff ตึงฮะ เรียกว่าเป็นเฉพาะทางของสายนี้คือพลาดไม่ได้ฮะ ส่วนใครไม่ได้กะทำทีมสายนี้ ไม่ได้มีสายนี้อยู่แล้วเนี่ย ตัวของน้องฮะใช้งานในตี้อื่นสายอื่นเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยคุ้มแล้ว ก็เชียร์ว่าสามารถข้ามได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นสายนี้บอกได้ว่าพลาดไม่ได้ คุ้มค่าหน้าเปิดหน้าปั้นแน่นอนเนาะ ก็จบกันไปนะฮะสำหรับการไกด์ตัวของน้อง Lucia ทั้งหมดเลยในคลิปนี้ เพื่อนๆคิดยังไงกับตัวละครตัวนี้คุ้มค่าหน้าเปิดหรือเปล่า ได้เปิดกันไหมก็ลองมาคอมเมนต์มาบอกกันได้ทางด้านล่างคลิปนี้เลยฮะ เช่นเคยเลยก่อนจากไปขอฝากสปอนเซอร์ Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูกนะฮะใครจะไปเติมตัวของน้อง Lucia หรือว่ารอครึ่งหลังก็ไปเติมกันได้ผ่านทางร้าน Easy Card นะฮะ แล้วก็เช่นเคยฮะใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนเพื่อนอีกหนึ่งครั้งฮะฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมนะฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้วครับผมนะ บ๊ายบาย